สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวเกมจากค่าย EA นะครับ เชื่อว่าหลายๆคนคงเคยได้ยินชื่อเกมกันมาบ้าง Need for Speed ในภาคนี้ใช้ชื่อว่า The Run นะครับ ได้มีการพัฒนาจากทีมงาน Black Box Canada โดยใช้ Engine เดียวกับ Battlefield 3 คือ Frostbite 2 ซึ่งก็คือเป็น Engine ตัวใหม่พัฒนาจาก Battlefield Bad Company 2 ซึ่งใช้ Frostbite 1 เป็นการประมวลผลให้ภาพสวยขึ้น วัตถุภายในเกมสามารถพังได้ จัดแสงเงาได้สวยงาม ส่วนเนื้อเรื่องในภาคนี้จะเน้นมาก จะดำเนินเรื่องให้น่าตื่นเต้นระทึกใจ โดยเรารับบทเป็นตัวเอกชื่อว่าแจ็คครับ ในภาคนี้ไม่ได้มีแค่การแข่งรถเฉยๆ ยังมีการดำเนินเนื้อเรื่องเตะต่อยกับตำรวจอะไรแบบนี้เพื่อขโมยรถตำรวจนะครับ ในภาคนี้จะดำเนินเรื่องตั้งแต่รัฐซานฟรานซิสโกจนถึงนิวยอร์กครับ ฮอสามารถยิงเราได้ด้วยครับ ตัวเกมจะออกวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ
ANX, El Orfanato. El Orfanato. La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba, cintura sola, da media vuelta.